สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบที่เคารพรักครับ สวัสดีครับ ยังจำแคมเปญของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม เอ็ม รวยทะลุล้านกันได้ไหมครับ แจกทองครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่แต้ม เอ็ม เคยมีมา ตอนนี้แจกทะลุล้านกันเลยทุกสัปดาห์ และแจกเพิ่มขึ้นทุกสัปดาห์ไปสูงสุดที่ สอง ล้านบาท เห็นว่ามีเศรษฐีคนอีสานบ้านเฮาได้ทอง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อ่า คุณมานะถ้ำกระโทกครับ เพิ่งเป็นเศรษฐีแต้มเอ็มไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง เป็นคนจังหวัดนครราชสีมา ได้ทองคำไปหนึ่งล้านสองแสนเป็นคนอีสานบ้านเฮานี่เองนะครับ มากล้องมาดูใกล้ๆนะครับ นี่เห็นอ่า นะครับ ดูนะครับ นี่คือคุณมานะถ้ำกระโทกครับ เพิ่งเป็นเศรษฐีแต้มเอ็มไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับ ได้ทองคำไปหนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ อ่า ได้ทองคำไปหนึ่งล้านสองแสนเป็นคนอีสานบ้านเฮานี่เองครับ อ่า คลิปที่แล้วผมเคยขอพรไว้ ปรากฏว่ามีผู้โชคดีเป็นคนอีสานบ้านเฮาสุดยอดหลาย สุดยอดหลายนะครับ เห็นไหมครับ แต้มเอ็มเขาแจกเยอะมาก แจกทะลุล้านจริงๆ แอดไลน์ส่งมาลุ้นกันเยอะๆนะครับ จะได้เป็นเศรษฐีกันง่ายๆ ผมเองก็ส่งลุ้นไปเหมือนกันนะครับ รอเป็นเศรษฐีอยู่เหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับ แอดไลน์มาส่งลุ้นกันเยอะๆนะครับ มามาเบิ่งพี่น้องเฮานะครับ โอ้ลุ้นโชคกันนะครับ สวัสดีครับ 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 ครับผมตอนนี้กับมานั่งรุ่นอ่านะครับรวยทะลุล้านกับพี่น้องเฮาครับกำลังกอกนะครับกำลังกอกอ่าฝารหัสใต้ฝานะครับ เพื่อลุ้นโชคนะครับ รวยทะลุล้านกับแต้ม เอ็ม นะครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ครับมากอกลุ้นทองกับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กันตอนนี้นะครับ ก็เวลาดี สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกานะครับอ่า หนึ่งห้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา นี่แหละครับ เคล็ดลับผมส่งตอนเวลาเลขเด็ด หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งห้าศูนย์ ครับ ต้องกรอกรหัสสะสมแต้ม เอ็ม ตอนนี้แหละครับอ่ามาดูครับวิธีการขั้นตอนครับ ผมจะพาทุกท่านลุ้นนะครับ เปลี่ยนฝา เอ็ม ให้เป็นเงินล้านนะครับนะครับ วิธีแอดไลน์แต้ม เอ็ม ขั้นตอนง่ายๆครับ เพียงท่านหยิบมือถือของท่านขึ้นมานะครับ เข้า คิว อาร์ code สแกน คิว อาร์ code ใน ไลน์ของท่านนะครับ นะครับ ข้างขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ข้างขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จะมี คิว อาร์ code อยู่ข้างขวดนะครับ ท่านหยิบมือถือขึ้นมานะครับนะฮะมือถือของท่านขึ้นมานะครับ แล้วก็สแกนไปยัง ขวด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ นี่นะฮะวิธีการนะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ สแกน คิว อาร์ code นะครับอ่าให้มันจับบาร์โค้ดให้ได้นะครับ อ่า นะฮะ แน่เห็นไหมฮะได้แล้วนะครับกล้องเห็นชัดไหมครับ นี่ฮะหน้าจอจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับ กดสะสมแต้มนะครับกล้องเห็นชัดนะครับ กดสะสมแต้มนะครับแล้วก็ นะครับกรอกรหัสนะครับอืมฟ้าโฆษณาเรากดข้ามนะครับ กดปิดไปนะฮะนี่ครับเราก็กรอก ข้อมูลส่วนตัวนะครับครั้งแรกกดข้อมูลส่วนตัวใช้ลุ้นแต้มนะครับแล้วท่านก็นำ ฝา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับซึ่งมีรหัสอยู่ใต้ฝานะครับ กรอกลงไปเลยนะครับ กรอกลงไปเพื่อลุ้นรับรางวัลมากมายนะครับอย่าลืมไปทำตามเคล็ดลับนี้นะครับไม่หวงนะครับกรอกตอน สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.อยากเป็นเศรษฐีแต้มเอ็มรวยทะลุล้านแจกใหญ่แจกหนักรวมสิบเจ็ดล้านแค่แอดไลน์สะสมแต้มแล้วลุ้นเลยครับพี่น้องนะครับ นะครับ แต้มเอ็มรวยทะลุล้านนะครับจาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับสวัสดีครับ